ใจกัน
อันนี้ พอพานแก้วสารพัดนึกพระรัตนตรัย
พอพานเป็นรูปพอพาน
หลวงปู่เย็นวัดสักเปียงชัยนาท
ฮะ แก้วสารพัดนึก
ใช่ครับ
นึกอะไรก็ได้ดังนั้น
เหมือนแบบนึกอะไรก็จะแบบเหมือนสำเร็จ
อ๋อ
ท่านทำเครื่องรางนี้ไว้เป็นวัดอยู่เยื้องๆกับวัดหลวงพ่อกวยเลย
ครับโอ้เขาถักไม่เขาก็เรียกว่าพันแบบ
เป็นสหธรรมิก ครับ
เหมือนเป็นเส้นเหมือน
พันสายสิญจน์ไว้เป็นก้านธูปครับ
สายสิญจน์นะ โอ้โห พี่หมอนี้ จี๊ดจ๊าดมากๆครับแล้วกุมารล่ะครับ
นี่ของพี่ไข่รุ่นแรก
พี่ไข่
วัดเจดีย์
รุ่นแรก ครับ เคยพี่หมอเคยลงไปไหมตอนนี้
เคยไปกราบไหว้แล้วไป
ครับ ก็ไปไหว้
ชอบรอยองค์มากกว่าเหรียญก็เลยเก็บรอยองค์
ครับ แล้วองค์นี้ล่ะครับเต่า
นี้เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
นี่ เต่าหลวงพ่อเงิน แต่องค์นี้ไม่ได้ใส่ตลับไว้ฮะ
นี้รอครับ
รอ
รอมีงบก่อน
<laughs> ช่วงนี้ทองแพง
ทองแพงแล้ว
ก็โอ้โหก็ถือว่าเป็นชุดเครื่องรางที่พี่หมอเก็บสะสมมาแล้วก็เริ่มทยอยเริ่มเช่าหามาค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมีองค์ไหนที่พี่หมอบอก หายังหาไม่ได้แต่อยากได้มีไหมฮะ
ก็ดูน่าจะ
ครบ
เกือบครบแล้วนะเพราะยังดูว่า
แต่มีดหมอนี่พี่หมอมีแต่ไม่ได้เอามาวันนี้ถูกไหมฮะ
ไม่ได้เพิ่ม ใช่ครับมีแต่ไม่ได้เอามา
มีดหมอหลวงพ่อเดิม